สวัสดีค่ะ วันนี้เดินทางมาที่ วัดอรัญญิก กิจกรรมทอดผ้าป่า มหากุศลของสมาคมอาสาสมัครประชาสงเคราะห์ จังหวัดพิษณุโลก โดยบุญกุศลในครั้งนี้จะเป็นประโยชน์ กับผู้ยากไร้ ผู้ด้อยโอกาสต่อไปค่ะ สำหรับท่านที่ ได้เดินทางมาถึงในขณะนี้ มากันเป็นจำนวนมากค่ะสวัสดีทุกท่านค่ะ นับว่าหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งในการทำกิจกรรม บุญกุศล ในรูปแบบของศาสนพิธีการคือการ ทอดผ้าป่ามหากุศลค่ะ ในช่วงรอบปีที่ผ่านมา กิจกรรมผ้าป่ามหากุศล เป็นกิจกรรมที่ทางสมาคมอาสาสมัครประชาสงเคราะห์จังหวัดพิษณุโลก โดยท่านนายกสมทวินรอบบรรเจิด ได้เชิญชวนทุกท่านได้ระดมบุญระดมทุนเพื่อนำปัจจัยเหล่านี้ไปใช้เป็นประโยชน์ทั้งทางด้านผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาส ผู้ป่วยติดเตียงแม้กระทั่ง เรื่องของการศึกษาของเด็กและเยาวชนค่ะ ขณะนี้ บรรยากาศที่ท่านเห็นเป็นบรรยากาศ ที่วัดอรัญญิก นับว่าวัดอรัญญิกจะเป็นหนึ่งวัด ที่มีความศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนัก วัดอรัญญิกหลายท่านคงระลึกถึงท่านหลวงตาละไมท่านหลวงตาละไมก่อนที่ท่านจะมรณภาพ ท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดอรัญญิกค่ะ บรรยากาศที่น่าประทับใจ เป็นบรรยากาศที่กำลังเตรียม สถานที่ให้พร้อมพร้อมในการ ทำบุญกุศล ในช่วงเวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ นี่คือความร่วมแรงร่วมใจของทุกท่านความร่วมแรงร่วมใจของทุกท่าน ที่จะทำให้ กฐิน หลายท่านไปกฐินหลายๆวัดแต่วันนี้เป็นผ้าป่ามหากุศลค่ะ เป็นผ้าป่ามหากุศลที่ดูแล้วทุกคนมีความสุข มีความสุขอย่างไรมีความสุขที่ได้ทำความดีค่ะความดีครั้งนี้ก็ขอให้ ทุกท่านได้ อนุโมทนาบุญและบุญกุศลจะเป็นของทุกๆท่านค่ะ สาธุสาธุดังๆสาธุดังๆให้กับการร่วมแรงร่วมใจในการจัด จัดทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อความเป็นระเบียบ โดยท่านศาสนพิธีกร ท่านสุภาพบุรุษ ท่านได้จัดเตรียมโต๊ะหมู่บูชา งดงามประดับไปด้วยดอกไม้สวัสดีค่ะคุณพี่ขา ค่ะประดับไปด้วยดอกไม้โดยเฉพาะการปักธูปปักเทียน จะต้องพิถีพิถันเป็นพิเศษโดยมีเคล็ดลับที่ต้องนำยาหม่อง ยาหม่องยาหม่องบามหรืออะไรคะพี่ขามาทา
อันนี้ผมใช้พิเศษอะใช้ใช้สำลี
ใช่สำลี
ผสมกับน้ำมันก๊าซ
โอ้แปลกใหม่มากค่ะ
แล้วก็แล้วแล้วแล้วก็เอาเศษเทียนนะเศษเทียนมาผสม
ค่ะ
มันจะแบบมันทนทานยาหม่องนี่มันแป๊บเดียวเดี๋ยวมันระเหยแล้วมันไม่ค่อยจะติดโดนลมนิดโดนลมหน่อยก็ดับแล้ว
ค่ะ ดังนั้นก็เป็นเคล็ดลับยุคใหม่ค่ะ
<laughs> นะ
เศษเทียนบวกน้ำมันก๊าซ
เนี่ยสำลี
บวกสำลีค่ะก็จะนำมาหุ้มปลายเทียน ค่ะก็เป็นเคล็ดลับที่นำเรียนท่านทั้งหลายว่าการทำให้เกิด ศาสนพิธีการต่างๆเป็น บรรยากาศที่ท่านเกิดความประทับใจค่ะ นี่คือส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งที่ทำให้งานในวันนี้เกิดขึ้นได้ ทอดพระป่าสามัคคี มหากุศลจะมหากุศลอย่างไร ก็ขอเชิญชวนค่ะ เชิญชวนให้ท่านได้รู้ว่า เชิญชวนให้ท่านทั้งหลายรู้ว่าวันนี้บุญกุศลจะเกิดแก่ท่านมากมายค่ะขอกราบขอบพระคุณทุกท่านยังมีเวลาที่ท่านจะร่วมบุญตลอดชีวิตถ้าท่านคิดดีทำดีมีความสุขสติค่ะ ขอบคุณชายหนุ่มค่ะขอบคุณค่ะสบายดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะขอบพระคุณอย่างสูงค่ะสวัสดีค่ะ